ครับต่อไปเป็นการแสดงของคณะสีเขียวฮะ รายการร้องเล่นเต้น วรรณคดี
แต่ละคณะสียังจะไป แข่ง
ชุย ชายเออร่างงามนามเพราะ ย่างหยอกโยกย้ายกรุบกลับกรีดกลายทำไม ตาเฉียด ตาพองหูยาวฟันขาวเท่าจอบเด็กชมชื่นชอบพี่มา ห่อเหยียบ
ท่านตาเจ้าขา มีแต่คนนินทาดูถูกแก้ว หาว่าแก้วหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนม้า แถมยังว่าชาตินี้แก้วจะไม่ได้ออกเรือนอีกจากท่านตา
ชาตินี้เอ็งจะได้ออกเรือนกับชายรูปงามและได้รักกันไปจนชั่วนิรันดร
จริงเลยจ้าท่านตา เลงตุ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 เลง เอ๊ะ ว่าวของใครมาตกอยู่ตรงนี้กันนะ
นางหน้าม้าเอาว่าวของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
หม่อมฉันไม่ให้เพคะ ถ้าพระองค์อยากได้ พระองค์ก็ต้องทรงแต่งงานกับหม่อมฉันก่อนสิเพคะ
ได้แต่เจ้าเอาว่าวของข้าคืนมาได้แล้ว
จริงนะเพคะ
ฝันไปเถอะนางหน้าม้านางหน้ามาแล้ว
พระองค์
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่าฮัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่รู้สึกบ่ว่าคุ้มค่า
มาใครบางคนเท่านั้น เราต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดม กี่ภพกี่ชาติที่เขาขาดคลากว่าสิพ่อได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วนะบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้จากมื้อนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นทุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
คนที่คอยฮักแท้มาดน พออีกคนได้พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงหาผู้ใดในคำอ้อนวอน
คนสุดท้ายที่เฮาสิฮักฮักสิดนบ่คือเทื่อก่อน คือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่
เกิดมาเพื่อฮักใครบางคนเท่านั้นเราต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดพลาดก็สิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
แก้วเอ้ย ตาทุกตา เอ็งเป็นคนดี ตาจะให้พรแก่เอ็ง ให้เอ็งสวยงาม ยามฝนซาฟ้าใส
พอกันแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จักมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร ให้มันเป็นนิรันดร์
สองเฮาสิฮักกัน
ให้มันเป็นนิรันดร์ ขยับ ขึ้นไป หนใดทั้งนั้น สิฮักกัน สิฮักกันสอง พอกันแล้ว จากมือนี้ไป ก็คือตายกลายเป็น อย่าให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
ขอเสียงสีเขียวหน่อยครับ สุดยอดมากครับ